เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ค่ะ
โลกมันเป็นอย่างเงี้ย
<chuckles> อือฮึ
อยู่เฉยๆก็ลงมาแบบอย่างรุนแรงเลยเนี่ยฮะอาจารย์ฮะ
อือฮึ
ครับ ตอนนี้ก็คงพูดถึงน่าจะเป็นผลลัพธ์ของการ คงดอกเบี้ยใน ระดับสูงเป็นเวลาประมาณเกือบสองปีนะฮะก็คงได้ผลลัพธ์แล้วว่า มันมีผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจ ตอนนี้เอฟเฟกต์เนี่ยเราเริ่มเห็นชัดเจนก็ต่อเมื่อมีการสัปดาห์ที่แล้วผมว่าเป็นตัว key สำคัญที่ต้องจับตามอง ของการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆในในช่วงถัดไปเลยนะฮะเรามาดูกราฟที่หนึ่งที่ผมสรุปให้แล้วกันนะฮะจะได้เข้าใจมากขึ้นนะฮะเรามี short term เนี่ยเราเห็นแน่นอนว่า เอ็น เอฟ พี นี่คือ Non Farm Payroll เนี่ยก็อัตราการจ้างงานในภาคนอกการเกษตรเนี่ยหดตัวลงนะฮะจากที่การคาดหวัง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เค เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เค แล้วก็ unemployment rate เนี่ยจาก สี่จุดหนึ่ง ที่คาดการณ์ขึ้นมาถึง สี่จุดสาม นะฮะก็เป็นเป็นผลกระทบเลยที่ทำให้เกิดการเทขายของ ตลาด equity ในทาง ในทางฝั่งอเมริกา แล้วก็ทางทางหลายทางยุโรปด้วยนะฮะแล้วก็สินทรัพย์อื่นอย่างพวกบิตคอยน์เนี่ยเดี๋ยวคงเราคงจะดูกราฟกันว่ามันคงลงมาเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้คือผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นแล้วต่อไปเนี่ยเฟดก็คือมี agenda เดียวคือช่วงเดือนเอ่อเดือนเก้าใช่ไหมฮะว่าจะต้องลดดอกเบี้ยผมคิดว่าเฟดต้องคิดหนักแล้วว่า คงจะต้องลดแต่ว่าลดเนี่ยจะเพียงพอกับการพยุงของภาวะทางเศรษฐกิจตรงนี้หรือเปล่านะฮะแล้วก็ long term เนี่ยผมคิดว่าผมเปลี่ยน agenda จากการที่เป็นเอ่อ stagflation ผมคิดว่าตอนนี้เราปัญหาสำคัญเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอยู่ในช่วงเริ่มต้นของ recession หรือเปล่านะเป็น question mark ที่จะต้องตอบกันเลยว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย
อืม
ตลาดของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน่าจะลงไปอีกเป็นเวลาอย่างน้อยก็ประมาณปีหนึ่งนะฮะ
อืม
คงแล้วต้องคงต้องคงคงต้องต้องดูละว่าว่ามันผลลัพธ์เป็นยังไงนะฮะแต่นี้
ค่ะ
key สำคัญเนี่ยอยากให้ไปดูกราฟ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ผมเอามานำเสนอนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเอ่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีคนพูดถึงเลยตัวของ Sahm Rule นะฮะ Sahm Rule ก็คือตัวตัวเลขกราฟตรงนี้คือตัวเลขของ trigger ของของกฎของของ Sahm Rule ที่ที่เป็นของ Federal Reserve นะฮะที่เป็น Economic Economist ของทางเซนต์หลุยส์เฟดนะฮะบอกว่าถ้าอัตราการอัตราการว่างงานเฉลี่ยสามเดือนเนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดห้า ของอัตราต่ำสุดนะฮะของค่าเฉลี่ย สิบสอง เดือนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเกิดภาวะ recession ซึ่งมันได้ trigger แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม
นะฮะแล้วตัววิธีการ indicator ตัวนี้ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยในรอบ เก้า ครั้งเนี่ยในในเกิดการ recession ตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยมันถูกต้องทุกครั้ง
อืม
นะครับ ฉะนั้นตัวสีน้ำเงินที่ผมไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยทุกครั้งที่เกิด recession เนี่ยจะเกิด indicator นี้ trigger ก็คือตอนนี้มันมากกว่า ศูนย์จุดห้า ละนะฮะแล้วก็เริ่มภาวะ recession เป็นเป็นเริ่มเริ่มเริ่มเลยเริ่มต้นของ recession แต่นี้ indicator ตัวนี้เออจริงๆแล้วสร้างเพื่อ สองพันสิบเก้า เป็นการดู back Backward มาย้อนหลังก่อน เราต้องดูว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแสดงว่าเราคงอยู่ในภาวะเข้าสู่ recession ตาม indicator ที่เขาเขาสร้างขึ้นมาตรงนี้ นะฮะตอนนี้คนอยากจะจับจะจะไปดูเรื่องของของวิธีการอธิบายกลับไปดูในของให้เครดิตของของเซนหลุยเฟดแล้วกันนะไปดูไปดูกราฟตรงนี้จะเห็นบอกว่าวิธีการคำนวณเป็นยังไงนะฮะเรา
อืม
ค่ะ
คงจะรู้ แต่นี้ถ้าเราเราเกิดภาวะ recession เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงกับภาวะสินทรัพย์ผมคิดว่าปกติ recession เนี่ยมันจะสู่เข้าภาวะอยู่ที่ว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกจะจะลดดอกเบี้ยได้เร็วทันหรือไม่นะฮะแล้วก็ recession ส่วนใหญ่จะกินภาวะอย่างน้อยก็คือประมาณ เก้า เดือนถึงประมาณปีครึ่ง เราคงอยู่ในภาวะที่สินทรัพย์ความเสี่ยงน่าจะถูกเทขายลงมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเราคงต้องต้องคงต้องเอ่อ ถือ cash ไว้มากกว่าในภาวะปกติแน่นอนนะฮะในระยะยาวเดี๋ยวคงต้องจับตาจนกว่ามีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดูนโยบายนโยบายของเฟดเรื่องของอัตราดอกเบี้ยใน medium term จะเป็นยังไงนะฮะเราดูมาดูกราฟที่สองมากันนะครับสินทรัพย์ ตอนแรกคือตัว Treasury Bond Yield เนี่ยก็ได้ผลลัพธ์จากเรื่องของเอ่อ indicator ที่บอกนี้ แล้วก็การเทขายสินทรัพย์ก็คือคนคาดหวังว่าเฟดแน่นอนว่าจะต้องมีการลดดอกเบี้ย คงค่อนข้างแน่นอนในเดือนเดือนเดือน September ตรงนี้ แต่ว่าจะลดเท่าไหร่ ลดเพียงพอหรือไม่ ศูนย์จุดห้า จะเพียงพอหรือไม่ หรือต้องลดแบบ aggressive หรือว่าลดไปแล้วอาจจะช้าเกินไปภาวะเอ่อ ของเศรษฐกิจเนี่ยได้ผลถึงความเสียหายแล้วนะครับก็คือแก้ไม่ทันอาจจะต้องมาคอยลดแบบรวดเร็วแบบเมื่อแต่หลายครั้งที่ผ่านมานะฮะตอนนี้เอ่อ bond yield Treasury bond yield สิบ ปีเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า สามจุดเก้า จากที่เราเคยพูดถึงเมื่อ สอง ครั้งก่อนว่าจุดที่เป็นแนวรับมันทิ้งลงมาแรงๆเลยเมื่อวันศุกร์นี้นะฮะผมคิดว่าเราคงจะวิ่งเข้าไปด้วยเรื่องของ expectation ของตลาดอาจจะไปอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดห้า เราคงต้องดู แล้วก็ long term เนี่ยถ้าเฟดลดอย่างรวดเร็วเพื่อจะมาเอ่อช่วยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเราอาจจะวิ่งเข้าไปถึงที่ สอง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่เพียงว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงได้ถูกเทขายลงแล้วกราฟเนี่ยมันเสียละนะฮะก็คือคนที่ติดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยทุกครั้งที่rebound ขึ้นไปจะมีถูกแรงเทขายลงมาเป็นระยะระยะนะฮะเราจะช่วยเหลือทันหรือเปล่าในการลดดอกเบี้ยครั้งนี้นะครับเราลดมากเท่าไหร่คงเป็นต้องคงต้องจับตามองกันต่อไปนะครับ
อืมแต่แต่อันเนี้ยมันลงมา
เราดูกราฟ
สามจุดเจ็ด แล้วอาจารย์ ความกังวลมันแค่ไหนอ่ะมันจะเด้งขึ้นได้ไหมหรือว่ามันจะจะทิศทางจะยังไงต่อไปสำหรับตัวของบอล
การ การลงมาครั้งนี้ผมคิดว่าด้วย
สหรัฐ
expectation ของตลาดที่คาดว่าน่าจะเกิดภาวะ recession แล้วผมคิดว่าเราน่าจะวิ่งเข้าไปที่ ประมาณ สามจุดสองสี่ หรือ สามจุดห้า ที่ผมว่าไว้ตรงนั้น แล้วน่าจะหยุดตรงนั้น เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วลงมาเนี่ยคือเป็นการคาดหวังในอนาคตแต่เฟดยังไม่ลดดอกเบี้ยเลยถูกไหมครับ หลังจากนั้นค่อยมาดูกันไปว่าอาจจะมีการ rebound จากตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็สินทรัพย์เนี่ยก็คงถูกเทขายแหละ ตามนั้นจากการ rebound ก็เป็นจังหวะถ้า bond yield ลงมาลึกๆ ก็อาจจะมีเอ่อ สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอาจจะ rebound ได้ตามจังหวะแต่ว่าเป็นการ rebound เพื่อจะลงต่อเพราะว่าอย่างที่บอกถ้ามีภาวะเรื่องของเศรษฐกิจเริ่มถดถอยแล้วเนี่ยผมคิดว่าเอ่อเขาขึ้นไปแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นกราฟที่เป็น downtrend นะครับ
อืมครับ
นะฮะ
คือบอลที่ลงมานะมันคือการที่คนไปแห่ซื้อนะ
นะฮะ
คนไปแห่ซื้อก็คือกลัวเศรษฐกิจแล้วก็มาแห่ซื้อบอลนะก็ต้องติดตามดูว่าจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับ ครับก็ ก็ก็พูดง่ายๆคือเป็นการ สวิตช์จากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างหุ้นหรือว่าตัวบิตคอยน์หรืออย่างอื่นเนี่ยกลับไปที่บอนด์ซื้อบอนด์ก็คือ bond yield ลดลงนะก็คือไปสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่ความเสี่ยงน้อยลงนะครับก็คือเป็นการ rotate ตรงนั้นก็ bond yield ก็ลดลงนะครับ
ครับผมไปดูในส่วนของขออภัยฮะ
ครับ นะฮะ
ดอลลาร์ครับแต่ดอลลาร์มันก็ถามว่าลงไหมก็ลงนะแต่ก็ไม่ได้มากไม่ได้มายสักเท่าไหร่ฮะอาจารย์ฮะ
ครับ กราฟสามเนี่ยเอ่อเป็นตัวที่เราเคยนำเสนอว่ามันคงจะพุ่งเข้ามาประมาณ
อ๋อ
หนึ่งร้อยสองถึง หนึ่งร้อยสองจุดหก เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนที่แล้วถูกไหมฮะแต่เรามาเก็บตาหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราคงได้เห็นผลลัพธ์จากตรงนี้แหละเราคงมาแตะประมาณที่ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสองจุดหก ในกราฟ สามจุดหนึ่ง เนี่ยแล้วคงน่าจะหยุดอยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็น ten channel แล้วก็ คงจะอยู่ข้างๆไปและคงต้องดูประมาณประมาณสักเดือนหนึ่งหรือว่า indicator economic indicator เรื่องของ ซี พี ไอ เรื่องอะไรต่างๆว่าจะส่งผลให้ความคาดหวังว่าโอ้เศรษฐกิจน่าเข้าสู่ภาวะ recession แล้วเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยผมคิดว่าดอลลาร์น่ะน่าจะพุ่งตัวลงมาหลังจาก decision แล้วคงจะทะลุประมาณ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสองจุดหก เนี่ยลงมาที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลย นะครับ
อืม
อ่าฮะ
อืม
อย่าลืมว่าเอ่อในช่วงสัปดาห์ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเอ่อถ้าเราดูจากตาเงิน
ครับ
Japanese yen เนี่ยก็คือมีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วถูกไหมฮะก็คือสินทรัพย์เนี่ยเริ่มเริ่มหมุนละจากพาจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงเนี่ยกลับมาสู่ภาวะในในในสินทรัพย์อย่างอย่าง Japanese yen ตรงนี้นะฮะก็ก็มีผลนะฮะตรงนี้เราก็ดูตรง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสองจุดหก แล้วกันแล้วก็ถ้า ลดดอกเบี้ยจริงผมคิดว่า expectation ของตลาดของดอลลาร์เนี่ยคงจะผลักลงไปที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นแนวรับต่อไปซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลเรื่องของตลาดทองแน่นอนที่เราพูดถึงก่อนหน้านั้นนะครับ
ครับครับ
ลองดูกราฟที่สี่แล้วกันนะครับ
ไปฮะ
อ่ะ สี่จุดหนึ่ง นะ สี่จุดหนึ่ง เนี่ยเราพูดถึงเมื่อประมาณเอ่อกลางเดือนที่แล้วว่าคงน่าจะประแตะประมาณที่ สองสี่สามศูนย์ สองสี่หกศูนย์ แล้วคงขึ้นไปที่ประมาณ สองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ ถ้าดอลลาร์แตะประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหก เมื่อกี้อย่างกราฟเมื่อกี้ตรงนี้ถ้าถ้าเราอัปเดตตรงนี้ดูอีกทีหนึ่งครับภาพปัจจุบันเนี่ยที่ สี่จุดสอง เนี่ย
อืมครับ
จะสังเกตว่า นะฮะมันก็พุ่งตัวขึ้นมาใกล้ๆแตะประมาณร้อยเอ่อประมาณ สองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ แล้วผมคิดว่าคงจังหวะเดียวกันนะถ้าดอลลาร์ตกเทขายลงไปเลยเรื่อยๆเนี่ยเอ่อทองน่าจะไปแตะโซนประมาณนั้นที่ประมาณร้อย เอ่อสองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ ตรงกับประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า หนึ่งร้อยสองจุดหก นะแล้วก็คงไม่น่าจะผ่านในในจังหวะเดียวนั้น คงน่าดูว่าเฟดจะว่ายังไงลดดอกเบี้ยแล้วเปล่าถ้าดอลลาร์ทะลุ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ลงไปเนี่ยเราคงจะเห็นการ push ตัวของเอ่อตลาดทองขึ้นไปประมาณ สองหกสามศูนย์ ซึ่งน่าจะตรงกับประมาณดอลลาร์ index ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ
ครับโอ้
ตรงนั้นเป็น key สำคัญเป็น major แนวต้านใหญ่มากๆเลยนะของทองผมคิดว่าเอ่อคงต้องดูน่าจะเป็นชนตรงนั้นแล้วก็น่าจะเทขายย้อนลงมาแล้วคงต้องในส่วนตรงนี้นะฮะสังเกตนะฮะ
อย่างนี้ต้องถามอาจารย์คือแก๊ปแก๊ปเท่าที่ดูก็มีมีประมาณหนึ่งอะฮะอาจารย์ฮะแต่บางคนอาจจะมองภาพว่าไม่เยอะอ่ะทอง
ครับ
กลยุทธ์ตอนนี้เอายังไง
เอ่อเนื่องจากใกล้มากแล้วนะฮะจากตรงนี้เราอยู่สูงสุดเราประมาณสองห้า สองสี่กว่าๆสองห้าผมคิดมันอยู่ไม่กี่สิบเหรียญผมคิดว่าด้วยรูปแบบของกราฟตรงนี้มันรูปแบบคือเป็นการสังเกตว่าการทำ high แต่ละครั้งเนี่ยจะถูกเทขายลงมาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันผมคิดว่าคงน่าเล่นในกรอบลักษณะที่เป็นเป็น trend channel ข้างบนเราคงน่าจะลงมาซื้อข้างล่างดีกว่า ที่จะไปซื้อแล้วคาดหวังคือถ้าไปซื้อตรงนั้นถ้าเราอยู่ข้างล่างไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็สองห้าสามศูนย์เนี่ยแล้วก็โฮไว้เฉยๆรอดูว่าเฟดนี่จะว่ายังไงโอกาสจะพุ่งแต่ว่าถ้าไปซื้อตรงนั้นแล้วกล่าวว่าเป็นลุ้นว่าเฟดจะลดปัญหาก็คือว่าลดแล้วจะลดอีกเท่าไหร่มันก็จะถ้าลดแล้วบอกว่าต้องการคาดหวังลด
ครับ
ศูนย์จุดห้า ลด ศูนย์จุดสองห้า เผลอๆทองจะถูกเทขายลงมาทำกำไร
อ่าครับผมอ่ะ
อืม
ก็เป็นไปได้ฉะนั้นถ้าจะให้ safe side เนี่ยในกรอบวิธีการนี้เป็นรูปแบบของ sideway แบบหนึ่งที่เรียกว่า D ไอ้ this ไอ้ three drive to top นี่แหละคือเป็น distribution แบบหนึ่งก่อนที่จะเป็น phase สุดท้ายของการเคลื่อนไหวยกเว้นจะเกินเอ่อสองห้าสี่ศูนย์ขึ้นไปได้ฉะนั้นเราคงน่าจะรอ retest ลงมาแล้วก็เล่นกรอบ ten channel ที่ตรงนี้ up ขึ้นไปจะดีกว่าที่จะไปไล่ซื้อตามที่มันเบรกนะฮะหลายครั้งสังเกตไหมฮะว่าเราเบรกทุกครั้งเนี่ยพอเบรกปุ๊บเทขายลงมาเลยสามครั้งละนะฮะ
ครับ อ่าครับครับ
เราอย่าไปตามตรงนั้นเราน่าจะรอย่อลงมาแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงของนโยบายทางเศรษฐกิจหรือตัวเลขทางทางเศรษฐกิจนะฮะเราก็ให้ดูว่าสองห้าสามศูนย์อย่าให้หลุดแล้วกันมันคงเล่นกรอบเป็นทาง trend channel ไล่ขึ้นไปแล้วทองก็ยัง outperform อยู่ในสินทรัพย์อื่นๆเทียบกับตลาดหุ้นหรือตลาดอื่นๆอยู่
โอ้ ครับโอเคนะฮะเพราะทั้งหมดทั้งมวลเราเล่นกับความคาดหวังนะอย่าง
นะครับ นะ
ใช่
วันนี้เมื่อกี้ผมก็เพิ่งประกาศต้นรายการว่าอย่าง ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู เนี่ยมองภาพปีนี้จะลด หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ basis point สองครั้ง
อืม
แล้วก็มา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งครั้งโอ้โหคือมันเป็นความคาดหวังของตลาดนะคุณผู้ชมนะแต่จริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอ่ะไปดู
ครับ
Bitcoin ครับ Bitcoin ก็ถอยๆเหมือนกันฮะอาจารย์ฮะ
บิตคอยน์เนี่ยเอ่อ กลางเดือนที่แล้วเราพูดถึงตัวเลข ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่น จริงๆตรงตรงเลขสีชมพูแล้วก็มี pattern ที่ผมบอกแล้วว่ามันน่าจะเทลงมาที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นห้าพัน ถูกไหมแล้วก็ rebound แล้วก็หลังจาก rebound เนี่ยเราก็มาจบไว้ว่าเอ่อมันน่าจะขึ้นไปชนประมาณ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นหกพัน แล้วก็น่าจะมีการเทขายทำกำไรเรามาอัปเดตกราฟ ห้าจุดสี่ นะครับ จากเอ่อ หลังจากกลางเดือนที่แล้วก็มีการเทขายกำไรครั้งหนึ่งที่ไปชนประมาณ หกหมื่นสี่พัน แล้วลงมาเหลือ หกหมื่นสามพัน ลงมานิดหนึ่งแล้วก็พยายามจะ push up ขึ้นไปเนี่ยไปแตะ หกหมื่นเก้าพัน หกหมื่นเก้าพัน นี่เราพูดถึงหลายรอบแล้วคือเป็น high เดิมก่อนหน้านั้นแล้วก็ไม่เคยผ่านได้เลยถ้าเราพูดถึงกราฟระดับเป็นระดับมันนะฮะครั้งนี้ก็แตะแล้วก็ลงมาที่ประมาณ หกหมื่น อีกรอบหนึ่งซึ่งจากที่เป็น support ก็กลายเป็น resistance เอ่อ เอ่อเป็น resistance กลายเป็น support ไปแล้วก็ rebound ปรากฏว่า วันจันทร์วันนี้ดูมันลงมาแตะแล้วลงมาแรงเลยครับลงมาที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน อีกรอบแล้วแค่แค่ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
แสดงว่าสินทรัพย์ของ Bitcoin เนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงแล้วก็ correlation ของ Bitcoin ตอนนี้ตาม NASDAQ อย่างมีนัยสำคัญเลยตอนนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่ Bitcoin อาจจะน่าจะ rebound จากตรงนี้หนึ่งแต่คิดว่าถ้าหลุดตามตลาด NASDAQ นะผมคิดว่าเป้าหมายเนี่ยเราเคยให้รูปแบบ pattern ของ Bitcoin เนี่ย tail ไอ้ trigger signal ที่ก่อนหน้านั้นเมื่อหลายเดือนสองเดือนก่อนเนี่ยมันน่าจะลงไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน หรือประมาณใกล้ๆ สี่หมื่น นี่แหละ
ครับครับ
คงต้องระวังแล้วเรื่อง Bitcoin ตรงนี้ผมว่ามันไม่ผ่านมันจะคล้ายๆเมื่อเมื่อรอบที่แล้วที่มันอยู่ประมาณ
โอ้โห
หกหมื่นเก้าพัน แล้วลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นี่แหละครับมันจะลงไม่ได้ลึกเลยตอนนี้ Bitcoin
อืม โอ้นี่ขนาด
เพราะว่าดูจากทรงเมื่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยลงมาแตะแล้วที่โลเดิมแล้วนะครับตอนนี้
ครับที่ขนาดเขาเพิ่ง
นะฮะ
half นะ Bitcoin มัน half ก็คือว่าปล่อยเหรียญออกมาครึ่งหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันก็ถามว่ามันมีประเด็นอะไรที่ทำให้หุ้นเทคโนโลยีลงแรงอ่ะส่วนหนึ่งก็ขึ้นแรง อีกส่วนหนึ่งมันมีข่าวเรื่องของ NVIDIA นะครับอาจจะผลิตชิปให้ไม่ทัน delay ชิปส่งให้กับพวก
ไม่ทัน
บิ๊กนางฟ้าทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะไม่ทันก็อันก็เป็นประเด็นอยู่นะครับไปต่อที่ดาวโจนส์ฮะเดี๋ยวมาที่ตลาดหุ้นไทยต่อเชิญฮะ
ครับ ครับดาวโจนส์ก็คือวันที่สิบห้าเดือนที่แล้วเราก็พูดถึงตัวเลขไอ้สี่ศูนย์สี่สี่ห้าที่ผมพูดหลายครั้งเมื่อเมื่อตั้งแต่ต้นปีนะฮะแล้วก็เอ่อผมให้ตัวเลขสี่หนึ่งศูนย์ห้าหกเนี่ยเพราะว่าดูรูปแบบทรงของราคาเนี่ยมันมีโมเมนตัมก็เลยให้เผื่อไว้ตรงนั้นเพราะว่าเป็น resistance เพิ่มคันแล้วก็ให้จับตาดูประมาณเอ่อ เอส แอนด์ พี กับ NASDAQ ที่ประมาณตัวเลข หกหมื่น กับ สองหมื่นสามพัน นะปรากฏว่าเอ่อพอเราอัปเดตเนี่ยในช่วงที่เราหายไปประมาณสองสัปดาห์ที่ไม่ได้ออกรายการเนี่ยเอ่อมันไปแตะที่รูป หกจุดหนึ่ง เนี่ยประมาณ สี่หนึ่งสามเจ็ดแปด แล้วก็พยายามจะขึ้นไปอีกรอบติดประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เรามองไว้คือ สี่หนึ่งศูนย์ห้าหก นะครับ เอ่อแล้วก็เทขายลงมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยเห็นคันว่าแตะประมาณ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย ซึ่งแต่ก่อนเราเคยเป็นจุดที่เป็น support มันก็ rebound แล้วก็จบไปเมื่อวันศุกร์นี้ผมคิดว่าเอ่อการเทรดสัปดาห์นี้ตัวเลข สี่หมื่น เป็นตัวสำคัญต้องกลับขึ้นไปให้ได้ ถ้ากลับไม่ได้แล้วออกไปข้างๆเป็นรูปแบบ พูดง่ายว่าเป็นการเป็นพักตัวเพื่อจะลงต่อเนี่ย เราคงเห็นรูปแบบประมาณ สามหมื่นแปดพันสองร้อย แล้วก็ผมคิดว่า Bitcoin น่าจะทะลุไอ้ตัว low เดิมที่เมื่อกี้เราพูดถึงประมาณ เอ่อ ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยนะครับน่าจะทะลุลงไปเลยนะครับคงต้องดูแล้วจับตาสัปดาห์นี้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ดูจากโมเมนตัมเป็นไปได้แล้วว่ามีโอกาสที่จะลงได้ลงได้ลึกเพราะว่า NASDAQ ลงมาลึกพอสมควรแล้วนะครับก็ทรงเริ่มของกราฟเริ่มเสียนะฮะแต่นี่ถ้าลงมา สามหมื่นแปดพันสองร้อย เราคงจะมีการ rebound แหละตามเทคนิคนะครับแล้วก็ถ้าตัวเลขทางเศรษฐกิจเปิด ออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วทิศทางเป็นทิศทางที่เลวร้ายลงเนี่ยผมคิดว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างตัวหุ้นเทคโนโลยีเรื่องของ Bitcoin อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะถูกเทขายลงมาเรื่อยๆ ตัวเลขที่ผมให้ไว้ก็คือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยผมจะไม่แปลกใจถ้ามันลงมาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ใน medium term ของ NASDAQ แล้วก็ Bitcoin ลงไปประมาณใกล้ๆ สี่หมื่น ตรงนั้นนะฮะแล้วก็น่าจะ rebound
ครับ
แต่ recession หรือไม่จากตัวเลขของที่เรามี Sahm rule ที่เราพูดถึงตรงนี้ว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ผมจะถ้าเอากราฟมาประกอบ อย่าให้กราฟของ ของดาวโจนส์เนี่ยต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพันถ้าต่ำกว่า
อืม
สามหมื่นเจ็ดพัน นั่นก็คือ confirm จากกราฟทางเทคนิค แล้วก็เรื่องของ economic indicator มันจะสอดคล้องกันว่านั่นแหละคือการภาวะเข้าสู่ recession ห้ามต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ลงมาจะต้อง rebound ได้แรงนะครับ
ครับครับอ่ะนะ
นะฮะ
อืม
ฮะหล่นวันนี้ยังไม่น่ากลัวเท่าหล่นตอนที่หล่นสามหมื่นเจ็ด
ค่ะ
อ่าตลาดหุ้นไทยครับ ไปได้ต่อไหมเนี่ย
ตลาดหุ้นไทย
ครับ
นะฮะ ก็คือเมื่อประมาณเอ่อน่าจะ สองเอ่อประมาณเดือนกลางเดือนที่แล้วเราบอกว่าประมาณเอ่อ พันสามร้อยสามสิบ น่าจะต้องเป็นการ rebound เพราะเป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็คงต้องขึ้นไปลักษณะทางนี้เป็นเป็นรูปแบบที่เราคาดหวังที่จะเกิดขึ้นนะฮะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น trade คือวันจากที่เราพูดถึงตัว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยมันไม่ไม่ไปต่อเลยนะครับเรามาดูกราฟ
อืม
เจ็ดจุดเจ็ด จะเห็นเลยว่าแค่ไปแตะแค่นั้นแหละแล้วก็ออกข้างๆชนประมาณอยู่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไหลลงมาตรงเนี้ย เอ่อ กราฟเริ่มแย่แล้วนะฮะผมคิดว่าเราเราคงจะเห็น ประมาณ หนึ่งสองห้าห้า ถ้า NASDAQ ลงต่อถ้าดาวโจนส์ลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่แปลกใจถ้ามันลงมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เอ่อจุดนะครับแล้วก็อาจจะจังหวะเดียวกับประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ของดาวโจนส์ก็ได้แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นน่ะดาวโจนส์หลุด สามหมื่นเจ็ดพัน แสดงว่าเกิดเข้าภาวะ recession เนี่ย เอ่อ เซ็ตอาจจะลงไปแปดร้อยกว่าจุด นะครับก็คือเป็นเป็นภาวะที่แย่แล้วแหละคงมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นจะตอบสนองตรงนั้นก็
ครับ
แปดร้อยกว่าจุดนี้เราเคยพูดถึงเมื่อเมื่อหลายครั้งแล้วนะฮะว่ามันมันเป็นเป็นเคสของที่มีโอกาสจะเป็นไปได้ นะครับคงจับตาดูประมาณเดือนสิบเนี่ยเราคงดูว่าตลาดหลังจากประกาศงบต่างๆแล้วมีมันผลจบแล้วนะไม่มีข่าวอะไรแล้วเนี่ยเราเฟดว่ายังไงเดือนเก้าเดือนสิบมี reaction ยังไงแล้วก็ตัวเลขสามหมื่นเจ็ดพันกับหนึ่งสองห้าห้าที่เรามองไว้เนี่ย มันจะรับอยู่ได้หรือเปล่านะครับวันนี้มันหนึ่งสองเก้าห้าแล้วใช่ไหมฮะช่วงเมื่อกี้
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าณเนี่ยณขณะเนี้ยครับ
อ่าแล้วก็คง
ประมาณสักหนึ่งสองเก้าสองอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะก็ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะฮะเพราะว่ามันลงมาแตะลงมาต่ำพันสามอีกรอบหนึ่งแล้วก็คงอยู่ประมาณตรงนี้แล้วก็ดูจากบริบทแล้วมันมันน่าจะไม่ไม่มีอะไรเป็น
อืม
positive ในในระยะสั้นตรงนี้นะครับ
อืม
นะ
ค่ะ
นะฮะ คือเราก็โดนลมเพลลมพัดโลกไปด้วย ที่ตอนโลกขึ้นนี่เราไม่ขึ้นนะอาจารย์นะ เพราะโลก
คือคือเศรษฐกิจบ้านเราก็คือได้คือไม่มีเขาเรียกไม่มี competitive advantage เทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเพราะว่าขึ้นไปข้างบนเราก็ไม่มีเทคโนโลยีมาข้างล่างก็ถูกดันขึ้นมาจากประเทศที่ต้นทุนต่ำกว่าเราไม่มีการพัฒนาเลยในรอบ สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมามันก็ไปไม่ได้ก็ถูกบีบอัดตรงนี้นะฮะ
ครับ
ก็
ค่ะ
no way out นะครับ
ครับผม
จนกว่าจะมีเปลี่ยนรูปแบบการโครงสร้างของทางการทำธุรกิจของเราใหม่นะ
อ่ะ เอาล่ะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ ครบรถเลยครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ